รู้หรือไม่ครับว่าครั้งหนึ่ง จังหวัด chanthaburi เคยตกอยู่ใต้ธงฝรั่งเศสนานถึง 11 ปี เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ย้อนไปวิกฤตการณ์รศ112 ฝรั่งเศสเอาเรือรบมาบุกถึงกรุงเทพ แล้วบีบให้สยาม ยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ทั้งหมด แต่ที่หนักกว่านั้นคือ ฝรั่งเศสยึดเมือง chanthaburi ไว้เป็นตัวประกัน ไม่ยอมคืน ที่ผ่านไป 11 ปี เราเจรจาจนได้จันทร์คืนมา แต่อ้าว ฝรั่งเศสย้ายไปยึดเมืองตราดแทนซะงั้น สุดท้ายร5ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ เรายอมเสียมณฑลบุรพาทั้งหมดเพื่อแลกเมืองตราดกลับคืนมา และที่สำคัญคือได้อำนาจอธิปไตยของเรากลับคืนมาอย่างสมบูรณ์
นี่คือพระปรีชาสามารถที่ทำให้ชาติไทยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้
ประวัติศาสตร์อาจเจ็บปวด แต่ก็ทำให้เรารู้คุณค่าของแผ่นดินไทย ใครเคยไปเที่ยวตึกแดงที่ chanthaburi แล้วบ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย